แอ๊ว อำภาประชันความสวยแหม่มคัทลียาหลังใบหน้าเข้าที่สวยว้าวมาก เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแอ๊ว อำภาภูสิทธิ์สวัสดิ์ในวัย หกสิบสอง ปี ที่ยังคงสวยและดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าความสวยของเธอนั้นไม่ส่างไปตามกาลเวลาจริงๆ อีกทั้งล่าสุดทางด้านแอ๊ว อำภาทำศัลยกรรมหน้าใหม่ และเป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้านแอ๊ว อำภาได้เพิ่งไปทำศัลยกรรม และได้มีการอัปเดตใบหน้าหลังศัลยกรรมให้ดูเป็นระยะระยะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยฉ่ำกระชากวัยสุดๆ ลดอายุสุดๆ ทำเอาเพื่อนร่วมวงการแห่ไปทำตามกันเพียบ ล่าสุดทางด้านแอ๊ว อำภาโพสต์รูปภาพคู่กับนางเอกรุ่นใหญ่แหม่มคัทลียางานนี้ต้องบอกเลยว่าแอ๊ว อำภา สวยไม่แพ้นางเอกเลยก็ว่าได้ต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายๆคนถึงกับต้องร้องว้าวเลยทีเดียว ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ชมเจ้าตัวกันเพียบว่าแต่จะสวยขนาดไปข่มภาพล่าสุดแอ๊ว อำภากันได้เลย